ยอดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ครับอ่ามีมาเรื่อยๆนะครับคนศพยังไหวนะครับยังไหว นะยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
ก็ห้าพันแล้ว แม่แอร์ในไกลผู้มาร้อยก้อน
ครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับ เจแอร์แดนไกลนะครับที่สั่งสรุปมาหนึ่งพันก้อน
ร้อยก้อน
เอาร้อยก้อน
ก็กาแฟสิบกล่อง
แล้วก็กาแฟอีกทีพีคอฟฟี่อีก พระ ทุกวัดนะครับทั้งหมดเก้าวัดนะครับอาสา ธุนะครับก็ขอให้คุณ แม่เจแอร์แดนไกลนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ
อ่าแล้วก็อ่ามีทั้งโอนตังมาแล้วหนึ่งพันก้อน
ก็ ก็ ข่าวดีอีกเรื่องก็เป็น เขาเรียกอะไรคนรู้ใจว่า
ภรรยา
ภรรยาของเจ้าปู่นะครับเจ้าปู่ชาแนลนะครับก็ ร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับสบู่ฮันนี่โซของลุงพลป้าแตนอีกหนึ่งพันก้อนอาสา ธุนะครับ แล้วก็ จะทยอยนะครับทำตามวัตถุประสงค์ที่ผู้ใหญ่ใจดีและก็ที่ซีทั่วโลกนะครับที่ท่านได้ ตั้งใจนะครับด้วยอานิสงส์แรงกล้านะครับที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับเป็น กุศลนะครับมหากฐินนะครับทุก ทั้งหมดเก้าวัดนะครับที่เราทำกันปีนี้นะครับก็ขอให้อานิสงส์นะครับผลบุญส่งผลให้ครอบครัวของผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆคนทุกๆช่องนะครับที่ร่วมกันนะครับเป็นสักขีพยานในการ ไปถวายกฐิน นะครับทั้งหมดเก้าวัดนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับเราก็จะเดินทางไป ถวายกฐินในแต่ละวัดนะครับวันที่ สี่นะครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่วัดด่านม่วงคำ ตำบลด่านม่วงคำนะครับอำเภอ โคกศรีสุพรรณนะครับจังหวัดสกลนครนะครับบ้านของ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับซึ่งเป็น หมู่บ้านที่มีตำนานนะครับเล่าขานกันมานะครับเป็นเรื่องราว นะครับที่มีประวัตินะครับอันยาวนานพรุ่งนี้เราจะเดินทางไป ที่วัดนะครับวัดด่านม่วงคำวันที่สี่ถวายวันที่ห้าก็จะมีการแห่ตามประเพณีนะครับวัฒนธรรมของบ้านด่านม่วงคำพรุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับใครที่นะครับอยากร่วมทำบุญกับทางวัดด่านม่วงคำก็สามารถ โอนเข้ามานะครับในบัญชีหมายเลขบัญชีวัดของวัดด่านม่วงคำได้นะครับจนกว่าจะ ครบ สามสิบวันในการที่เราถวายกฐินส่วนวัด วัดวาสวรรค์นะครับ เอฟ ซี ก็สามารถนะครับที่จะโอนเข้าวัดได้จนกว่านะครับกฐินนี้จะครบภายใน เดือนนี้นะครับสามสิบวันนะครับก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ ทำถนนนะครับที่เราเดินทางเข้ามานะครับช่วงหน้าฝนนะครับพระสงฆ์นะครับท่านเดินไป บิณฑบาตตอนเช้านะครับก็จะมีความลำบากนะครับจะทำให้ท่านนะครับได้เดินสะดวกแล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามาทำบุญก็จะได้ใช้เส้นทางนะครับที่ดีขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับ
เจ็ดพันเลยนะ
ใครจะแลกก็แลกครับใครมีแบงค์พันก็แลกแบงค์ร้อยเลยนะครับนะเพราะเราจะต้องไปทำบุญอีกหลายๆวัดนะครับ
คิดแรกมาสามพันร้อย
เดี๋ยวแลก
คิดแรกมาสามพัน แป๊บนึงนะ คิด สามพัน กันเป็นสี่เอาสี่พันพัน สี่พัน แบงค์ห้าร้อยป่ะ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับชาวบ้านจำปาดง และชาวบ้านจำปาดงเหนือหมู่ห้าหมู่หก ขอบคุณผู้ใหญ่เพชรศักดิ์ขอบคุณผู้ใหญ่พุทธศักดิ์บุญมีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าและหมู่หก ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับผู้นำทุกระดับนะครับและก็ชาวบ้าน นะครับอันเป็นที่รักนะครับของ บ้านจำปาดงและจำปาดงเหนือนะครับก็ ขอให้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้นะครับส่งผลให้ครอบครัวของ ผู้นำทุกท่านนะครับ แล้วก็ชาวบ้านทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสำหรับลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอบพระคุณนะครับมาในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะ รวบรวมนะครับยอดทั้งหมด ในวันนี้นะครับทั้งหมดใครอยากจะแลก แบงค์ย่อยแลกได้นะครับเป็นร้อยนะครับเพื่อนำไปใช้นะครับ
แรกอยู่ลงแรกอยู่
เราก็จะ
แรกอยู่ แรกไปว่าต่อไปพวกนี้
รวบรวมยอดนะครับ ต่อยอดจากต้นกันนะครับหนึ่งหมื่น หกพันสามสิบ บาทนะครับก็จะเพิ่ม ยอดอีก เอ๊ะเราต่อยอดไหมถึงสอง ถึงสองหมื่นไหม โอ้ต่อยอดเกินเกินต้นกันอีก
สี่กระจายครับกระจาย
ก็ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่มีความรักความเมตตานะครับเป็น บุญอันยิ่งใหญ่นะครับที่ร่วมทำกันมานะครับ ก็ เรายังมีภารกิจที่จะต้องไปดูนะครับการ บูรณะอุโบสถวัดบ้านเดืออีกนะครับก็ขอบคุณคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับที่ท่านได้ ให้ความไว้วางใจนะครับให้ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสบูรณะอุโบสถ นะครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชีวิตลุงพลป้าแตนมานะครับทำบุญในทุกที่ที่ลุงพลป้าแตนทำนะครับ
เขียนเขียน
ท่านได้บูรณะอุโบสถนะครับวัดบ้านเดือนะครับท่านโอนเงินเข้ามาใน
สองพันหนึ่งร้อย เอ้ยสองหมื่นหนึ่งพัน
วัดนะครับทั้งหมด
สองหมื่นหนึ่งพัน
สาม สามพันสามพันหกร้อยดอลลาร์พี่ สามพันหกร้อยดอลลาร์
ไงไงไง
ประมาณสามพันหกร้อยดอลลาร์นะครับคิดเป็นเงินก็ล้านกว่านะครับสามหมื่น
สามหมื่น สามหมื่นห้า
สามหมื่นหกพันดอลลาร์นะครับสามหมื่นหกพันดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะครับก็สาธุนะครับสาธุสาธุนะครับก็ขอให้ครอบครัวคุณแม่ราตรีชัยสารนะครับ มิสเตอร์เดเนียลใช่
เขาคิดเลขกันอยู่ คิดเลขอยู่
โอเค ครับก็เป็นมหากุศลนะครับที่คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับท่านได้ มีความรักความเมตตานะครับในพระพุทธศาสนานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
มิสเตอร์ แดเนียลเดวิด
อ่าเดเนียลเดวิดนะครับ
ถ้าถ้าอ่านภาษาอังกฤษเขาบอกโดโดนัล
อ่า
โดนัล
โอเค
โดนัล
บวกลบนะบวกลบเลย
แดเนียล
เอาไม่ตรงเลยนะ
พี่เดี๋ยวรวมนี้ด้วย
อ่ะ
หนึ่งหกศูนย์สามศูนย์
นับเป็นลบนะชิดถ้าถ้าไม่ครบในชิดต้อง